ถ้าอย่างนั้นก็แล้วไปนะ ถ้างั้นก็อยากฟังปัจจุบันธรรม ขอให้แม่อธิบายเรื่องคำว่าปัจจุบันธรรม มันเป็นเรื่องของภาษาที่พระพระพระศาสนาสอนให้ หรือพ่อแม่ครูอาจารย์ก็สอนนั่นแหละ สอนให้ให้อยู่กับปัจจุบันธรรม แล้ววิธีอยู่กับปัจจุบันธรรมนี้คืออะไร เราอยากจะฟังให้เราอธิบายสู่กันฟังแบบแบบเข้าใจได้ มันสามารถซักได้นะ เออ ถ้างั้นก็โอเคแม่ก็คำว่าปัจจุบันธรรมกับอยู่มัชฌิมานี่ มันคล้ายๆกันกลัวจะสับสนแบบนี้ เรื่องของเรื่องนะคะ นะ อ่า ทีนี้คำว่าปัจจุบันธรรมนี่ก็คือ อ่า เรา มีสติ นี่แหละที่เขาบอกว่าสติเป็นใหญ่ สติเป็นประธาน สติที่จะตัดสิน สติที่จะเป็น มีสติอย่างเดียวที่จะจบด้วยกับสติที่แท้ก็มาจากคำว่าปัจจุบันธรรมนี่แหละจ้ะ นี่แหละที่เขาสอนถึงวันนี้ก็เพราะว่า หลักจากปัจจุบันธรรม สอนพระพุทธเจ้าสอนจริง สอนให้อยู่กับปัจจุบันธรรมจ้ะพ่อแม่อาจารย์ก็สอน แต่ว่าวิธีอยู่อยู่ยังไง ถึงถึงว่าคำว่าอยู่อยู่กับปัจจุบันธรรมเนี่ยอยู่ยังไงปะปะปะดำเนินยังไงทำจิตแบบไหนอย่างเงี้ย ทีนี้ก็จะบอกแล้วนะบูลวดลาย <laughs> นี่เองว่า ต้องมีสติทุกเมื่อ อะไรมากระทบอายตนะทั้งหกอ่ะอายตนะทั้งหกนะคะ มาทางหูก็ช่าง ได้ยินไม่ไม่ดีไม่ไม่ไม่ชอบใจก็ช่าง เรื่องอะไรก็ช่าง อ่า ก็เขาให้อยู่มีสติแล้วรู้รู้ว่าสิ่งนี้ ไม่มันไม่ใช่ก็อุเบกขาน่ะนะคะ นี่แหละค่ะปัจจุบันธรรมแต่ชอบก็อุเบกขาเหมือนกันค่ะ ชอบก็อุเบกขาจ้ะ เพราะต้องเอาไปทำด้วยตัวของตัวเองก่อน อันนี้เข้ามาทางอายตนะทั้งหกนะได้ยินนะได้กลิ่นก็เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ปัจจุบันธรรม ค่ะ แล้วเอาพิจารณาอีกว่า กลิ่นนี้มันก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นดับไปไงค่ะ แล้วก็แล้วเราก็ไม่ไปยึดเนี่ย อันนี้หมายถึงว่า อ่ามาอายตนะทั้งหกตาหู หูเราพูดแล้วจมูกแล้วได้กลิ่นกลิ่นก็เหมือนกันค่ะ อ่าถ้าเราไปรังเกียจกลิ่นถ้าเราไปอ่าเรียกว่า ไม่พิจารณาเรื่องกลิ่นซึ่งมันมีอยู่ในโลกเนี่ยกลิ่นนะนะคะเออท่านถึงว่าอายตนะหก มันแล้วให้รู้รู้เท่าทัน อย่าไปอย่าไปยินดี อย่าไปยินร้าย และอย่าไปทุกข์กับมันอย่าไปสุขกับมัน ถ้ามันถ้ามันมีอาการที่ไม่พอใจนะคะ เออเนี่ยถ้าเมื่อกี้แม่แม่พูดเรื่องอ่าอะไรก่อนนะเออเอามันมันถ้าเราลำเลียงถ่วงก็แล้วกันจ้ะเออเออถ้ามากระทบหูก็ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินแน่มันถึงมีคำนี้ไง อ่าเราก็ไม่ยินดียินร้ายสิ่งที่ได้ยินดีก็ไม่ยินดีร้ายก็ไม่ยินดีอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าอยู่กับปัจจุบันรู้เท่าทันนะจ๊ะเลยกินก็เหมือนกันก็ไม่ยินดียินร้ายกับกินพอใจก็ช่างไม่พอใจก็ช่างชอบก็ช่างไม่ชอบก็ช่างก็ให้ ให้ที่ว่ากินก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นดับไป นี่ค่ะแล้วก็นี่ยกตัวอย่างนะคำว่าปัจจุบันธรรมนะจ๊ะสองแล้วใช่ไหมลิ้นประสาทลิ้นได้ได้ได้รสเหมือนกันค่ะประสาทลิ้นได้รสก็ชอบอันนี้บางบางอย่างก็ชอบบางอย่างก็ไม่ชอบแต่ธรรมชาติแล้วก็ต้องต้องต้องหาให้มันเข้ากับประสาทลิ้นต้องหาสรรหามนุษย์ทั้งโลกต้องสรรหาถ้าไม่ไม่หล่อยก็ไม่เอาอย่างเงี้ยเนี่ยก็เลยแต่ถ้าพุทธศาสนาเนี่ยให้อยู่กับปัจจุบันธรรมคือว่าประสาทลิ้นก็มันก็เป็นมันเป็น มันกระทบมันธรรมชาติมันทำให้ให้มันให้แสดงอาการของสารสารอาหารชิ้นนั้นที่เขาปรุงมามันเลยกระทบถ้าเราไม่ไม่ไม่ชอบใจในรสก็ช่าง ไม่รสก็ช่างพอใจก็ช่างไม่พอใจก็ต้องอุเบกขาอีกอย่าไปยินดีกับรส อันนี้แหละค่ะถ้าถ้าเอามาทางอายตนะนะอืม ท่านถึงบอกว่าท่านฉันได้ทุกกรณี เพราะว่าท่านขั้นอยู่กับปัจจุบันเรื่องพิจารณาเรื่องอายตนะแล้ว จ้ะเพราะฉะนั้นอะไรเกิด ไม่ได้เกี่ยวท่านถึงว่าฉันแบบไม่ถ้าเป็นเรื่องทางผ่านทางลิ้นนะประสาทลิ้นนะถึงว่า จิตท่านจะฉลาดทันทีความปัญญาท่านจะจะรู้ฉับพลันทันทีว่าเออ มันรสชาติพอกลืนจากจากปลายหลุดจากลิ้นไปแล้วมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะมันไม่รู้แล้วอ่ะกลืนเข้าไปทอผ่านผ่านประสาทลิ้นแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะฉลาดขนาดนั้นละปัจจุบันธรรมนะจ๊ะ จ้า ลิ้นแล้วใช่ไหม หู จมูก ลิ้น กายเนาะอันนี้เนาะอ๋อปากกายเนาะอายตนะหูเหลือกายจ้ะกายก็คือไงประสาท สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นสิ่งสิ่งที่มากระทบนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดประสาทแห่งความสัมผัสที่เป็นกามกามราคะนี่นี่แหละค่ะ นี่เพราะว่าประสาทของมนุษย์เราอ่ะมันมีอายตนะตรงเนี้ย ที่ท่านบอกว่า ลิ้นกายใจอ่ะอ่างั้นเราก็นี่ไงมันถึงได้มันถึง ไม่ให้พอมันนึกถึงรสแห่งการสัมผัสตอนที่ของคู่น่ะมันก็รู้เท่าทันอีกนั่นแหละที่เราปัจจุบันธรรมอ่ะนี่จ้ารู้เท่าทันอีกอ๋อเนาะประสาทเนาะมันมันเป็นธรรมชาติเนาะมันมีประสาทสำหรับเป็นตัวล้างมนุษย์ให้มนุษย์อยู่ในโลกใบนี้ต่อไปให้มนุษย์ต้องติดในในโลกนี้ต่อไปมันก็มันก็เป็นอ่า มันเป็นอาชีพของมันแล้วมันเป็น เอ่อเป็นเป็นอะไรของมันดีว่าเป็นสิ่งที่ต่อต้านอะต่อต้านให้มนุษย์ไม่ไปจากโลกนะเออ อายตนะทั้งหกเนี่ยประสาท สัมผัสเนี่ยเรื่องของกายเนี่ยเห็นไหมอย่างคนติดประสาทรสอาหารเนี่ยถามว่าจะไปหามันมากินอีกไหมหา นะถ้าคนได้ยินคนนี้พูดจาดีก็อยากจะพบกับคนนี้อีกนะนะแล้วกินนี้ดีก็อยากจะได้กินนี้อีกนะนะนั่นแหละถึงว่าให้รู้เท่าทันว่าทั้งหลายให้ลงสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้นนั่นแหละเรื่องของเรื่องนะที่ว่าอยากรู้เรื่องของอยู่กับปัจจุบันธรรมมันคืออะไรก็นี่ไงรู้เท่าทันก็คือธรรม ทันของธรรมของเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบัน จ้ะเมื่อกี้แม่มาถึงร่างสัมผัสกายแล้วใช่ไหมนั่นแหละค่ะเพราะนั้นก็เลยว่าไม่ได้กินเราหรอกถ้ามันไปนึกถึงสัมผัสแห่งแห่งของคู่นะคะแห่งอารมณ์อย่างที่มันไม่ลืมนะลูกพวกนี้เพราะอะไรมันอยู่ที่จิต เพราะว่า มันต้องการสัมผัสเรื่องนี้มันอยู่ที่หนูถึงได้บอกว่าหนูหลงหนูสึกแต่ละครั้งก็สึกเพราะไอ้เรื่องนี้ไอ้สัมผัสกายนี่แหละอ่าในแบบการ ตามนี่แหละมันมันแสดงอาการมันแสดงการ คิดดูสิลูกแม่ไม่รู้จะพูดคำไหนดีอืม สตรีอ่ะสตรียังยังไม่ละยังยัง เอาจะพูดคำไหนดีว่ายังไม่มีความละอายนะยังกล้าพูดเรื่องกามนะนะ จะเออไม่สตรียังกล้าพูดเรื่องกามนี่นี่คือคือเรื่องของ ของธรรมชาตินะคะเออท่านก็เลยให้มีสติอยู่กับปัจจุบันธรรมก็ให้พิจารณามันอีกว่าโอ้โหเรื่องของธรรมชาติมึงหลายนะมึงเก่งนะมึงสุดยอดเลยนะเนี่ยให้กูได้ ลึกถึงมันติดมันจำบอกแล้วอะไรที่ที่จิตเข้าไปถึงจิตแล้วมันมันชอบมันวางไม่ได้ง่ายๆท่านเลยให้รู้เท่าทันลงสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมดเลยค่ะ อะไรที่มาผ่านอายตนะทั้งหกนี้ให้ทิ้งให้เทลงสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมดค่ะเอ่อทีนี้ห้าแล้วใช่ไหมทีนี้เอ่อ ตาหูจมูกลิ้นกายใจไปนี่ครบแล้วนะเป็นใจใจใจนี่แหละบัดนี้ใจนี่เป็นผู้บงการใจนี่เป็นผู้หลงทุกอย่างที่มากระทบบัดนี้ใจนี่แหละเป็นเป็นผู้เอ่อเป็นท่านถึงบอกว่าใจเป็นอ่าอะไรนะเมื่อกี้นะใจเป็น ใจเป็นเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นผู้ต้องการใจเป็นอวิชชานี่มันทีนี้ถ้าใจมันติดอะไรปุ๊บ ปัจจุบันธรรมเกิดแล้วทีนี้มันติดเรื่องอะไรล่ะได้ยินบอกให้ ไม่เที่ยงนะต้องต้องเกิดแก่เจ็บตายนะมันไม่ไม่ใช่ของจริงนะที่เองยึดนะที่เองติดติดนะมันเป็นของสมมุตินะมันเป็นของเกิดขึ้นไปนะมันเกิดขึ้นตามจริงก็จริงเกิดขึ้นตามความเป็นจริงก็จริงแต่มันเป็นอนิจจัง แต่ถ้าเองเองติดเองทุกข์แน่ๆแล้วถ้าเองยึดในสิ่งที่ในที่สุดมันก็คืออนัตตาเพราะเป็นอาการอาการเกิดขึ้นที่ใจนั่นก็เลยว่าใจชอบอะไรก็ไม่ต้อง ก็ให้รู้เท่าทันแล้วก็ไม่ชอบแล้วก็ไม่ไม่ไม่ชอบไม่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 ยินดียินร้ายตามใจที่มันชอบเรื่องของนี่แหละค่ะพอใจกับไม่พอใจ เข้ามาถึงตรงนี้จนได้แล้วค่ะเอ่อเอ่อพี่เอ่อ ให้ถามถึงปัจจุบันธรรมนะจ๊ะเรียกว่ารู้ทางอารมณ์ของใจทุกอารมณ์มันมันโลภมันโกรธมันหลงมันทิฏฐิมันมันอัตตนรู้เท่าทันมันหมดก็เอาธรรมมาสอนมันอีกนี่แหละค่ะปัจจุบันธรรมสอนมันอีกมึงโลภไปมึงมึงได้มาแล้วมันก็มึงมึงมันไม่สลายจากมึงมึงก็สลายจากมันมึงมึงสมหวังมึงพอใจก็มึงก็ยังยึดมึงก็จะถือว่าใจมันเป็นเป็นธรรมชาติใจมันเป็นใจมันไม่ใช่มันไม่ใช่ผ่าหลุดพ้นใจมันยังเป็นอวิชชาอยู่แล้วมึงไปเชื่อใจมึงก็ต้องจมในเรื่องต่อไปไง แล้วมึงก็ มึงยินดีในสิ่ง อะไรที่มันมากระทบทั้ง ประสาทหูลิ้นกายใจทั้งหมดนี่แหละค่ะเอ่อที่ใจพอใจแล้วทั้งหมด เรียกว่าเอาแค่อาศัยไงแบบนี้นั่นแหละค่ะเอาแค่อาศัยเอาแค่ แค่แบบ วัดที่ใจจะเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นมีแต่สิ่งไม่เที่ยงหมดเลย นะไม่ไม่ไม่ใช่ใจพอใจอะไรเนาะจะจะเป็นอ่าเป็นถาวรแล้วก็เป็นสมเป็นเป็นของที่ที่เกิดแล้วตั้งอยู่แล้วไม่ดับเพราะนั้นสิ่งที่ใจต้องการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทั้งนั้นแต่สิ่งที่ใจต้องการเป็นสิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น อย่างนี้ค่ะเพราะนั้นใจต้องการอะไรส่วนมากก็รู้กันแบบนี้อ่าส่วนมากมนุษย์ก็ต้องการอย่างเดียวกันนะต้องการอยากได้อยากดีอยากมากอยากมีในทางทางโลกนี่นี่อ่าอยากอยากอยากเด่นอยากดังอยากมีชื่อเสียงมันรู้อะไรที่มันดีมันเด่นที่มันจะที่มันจะ อ่าอ่าโลกเขาได้ ตัวเองมีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ที่มันข่มข่มท่านนะยกตนข่มท่านนะมันเป็นความต้องการของใจทั้งนั้นรู้ทันใจก็เรียกปัจจุบันธรรมค่ะ รู้ทันใจไม่ไม่มันก็หลงตั้งแต่รูปเสียงกลิ่นรสอยู่แล้วค่ะ ย่า ตั้งแต่ตั้งแต่เสียงรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสกับกับสัมผัสกายแล้วก็แล้วก็ตัวมันนั่นแหละค่ะนี่นี่นี่พูดเรื่องปัจจุบันธรรมให้ฟังแล้วนะ เออสรุปแล้ว คอยมีสติแก่กล้าทำไมสติมันถึงแก่กล้าก็เรา เรากำลังทำทำงานวิปัสสนาแล้วก็ตั้งสติให้ รู้เท่าทันเรื่องปัจจุบันที่ที่ใจมันต้องการอะไรไม่เอาทั้งนั้นนะคะ นี่ที่มันพอดีมันมีคำ มัชฌิมามาบัดนี้ จ้ะคำว่าปัจจุบันธรรม มันเกี่ยวกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอารมณ์แล้วทีนี้มัชฌิมาบัดนี้สุดท้ายนะไม่มีงานแล้วบัดนี้ไปไปที่มัชฌิมา คือทำงานทุกกรณีหมดแล้ว เราก็รู้ตัวเองว่าคือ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 เหมือนเราเรียนจบก็คือได้รับปริญญานั่นแหละจ้ะทีนี้อันนี้ก็เหมือนกันเราหมดงานแต่เราก็ยังยังยังต้องอยู่กับ อนัตตาอีกยังอยู่กับอารมณ์อย่างอภิมหาละเอียดอีกท่านถึงเรียกว่าอารมณ์ตัวนี้เป็นอารมณ์ที่มัชฌิมา เป็นอารมณ์ที่ อยู่สร้างความบริสุทธิ์ คือ ชำระแล้วเผาแล้วล้างแล้วสะอาดแล้วแต่มันความบริสุทธิ์ชนิดให้บริสุทธิ์ สุดๆจนเรียกว่าอนัตตาก็เลยก็เลยอยู่กับอยู่กับ อยู่กับ มัชฌิมา มัชฌิมาเป็นชื่อจ้ะแล้วทำไมถึงอยู่ตรงนั้นให้ใจยกใจมาอยู่ตรงกลางวะนี่บางทีมัดบางทีใจอยู่กับปัจจุบันธรรมทีนี้มัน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 แก่กล้าแล้ว สุดท้ายมนุษย์นักนักปฏิบัติทั้งหมดต้องมาอยู่กับ มัชฌิมา มันเป็นชื่อต้องมาอยู่กับสองอย่างบัดนี้เมื่อกี้มันต้องหกหกทางนะมันงานเยอะก็น้อยลงน้อยลงไงคะงานจากหกตำแหน่งเหมือนเมื่อเราแก่กล้าแล้วมันก็จะเหลืออยู่แค่ตำแหน่งเดียว แต่มันสองสองฝั่งฝั่งฝั่งดีกับฝั่ง เสียเนี่ย ฝั่งชอบกับฝั่งไม่ชอบอ่ะฝั่งยินดีกับยินร้ายนะภาษาของพระศาสนาเนาะฝั่งพอใจกับฝั่งไม่พอใจกันแล้วกันอ่ะอ่ามันจะเหลืออยู่สองสองส่วนแล้วป่ะนี่นี่คือนักปฏิบัติที่มาถึงตรงเอ่อมัชฌิมาแต่ต้องผ่านปัจจุบันธรรมมาก่อนนะคะเออไม่น่าเชื่อว่าหนูจะมาซอกแซกถามแบบนี้ก็สมควรแล้วแม่ก็โมทนาบุญจ้ะเพราะว่ามันเป็นภาษาบาลีด้วยมันเป็นภาษาตำราด้วยเป็นภาษาการบ้านด้วยแล้วถ้าเผื่อมันหนูเอาความรู้ตรงนี้ไปมันก็ ก็จะไปถ่ายทอดฝากลูกหลานรุ่นต่อไปได้ ก็เท่ากับหนูรักษาพระศาสนา คำสอนพระพุทธองค์ เอาไว้ในโลก ให้ให้เพื่อนร่วมโลกได้รู้ภาษาคำสอนที่ย่ออ่ะที่ย่อแล้วก็ แล้วก็ตีตีคำย่อได้และอธิบายความคำย่อแตกแล้วก็ เข้าใจในคำย่อของพระศาสนาได้นะคะก็บอกแล้วว่าคำสอนพระองค์ในขนาด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์แล้วยังเรียกว่าย่อเลยค่ะย่อมาเป็นสามหมวดนะคะนั่นนะคะอืมทีนี้ก็ ย่อไม่ย่อก็ก็ดูที่กายเวทนาจิตธรรมที่ว่านั่นนะให้พิจารณาเรื่องกายเรื่องเวทนาสุขทุกข์เรื่องเวทนาเรื่องเรื่องของจิตนะแล้วโดยเอาธรรมเข้ามานะสรุปแล้วสามอย่างนี้จบมรรคผลนิพพานนะย่อไหมล่ะอันนี้หนูถามเรื่องนี้ก็แบบนี้ค่ะย้อนกลับมาพูดต่อนะเพราะนั้นว่าสุดท้ายต้องมาอยู่กับกับปัจจุบันเอ้ยมาอยู่กับมัชฌิมา มัชฌิมานี่ก็แค่ว่า มีความรู้สึกพอใจก็ ตัดลงมีความรู้สึกไม่พอใจก็ตัดลงบอกใครไม่ได้ก็ตัดลงแนะนำใครไม่ได้ก็ตัดลงใครไม่ฟังเสียงแล้วก็ตัดลงจ้ะใครไม่เข้าใจแล้วก็ตัดลงสรุปแล้วรวมเบ็ดเสร็จที่มาผ่านมาในจิตในใจก็ไม่มันก็จะเรียกมัชฌิมาอีกก็ได้ เออเออมันเรียกว่า ปัจจุบันธรรมอีกก็ได้ค่ะคือมีสติรู้เท่าทันปัจจุบันแบบนี้แต่แต่ว่ามันเข้าไปอยู่ยอดยอดของ ของอ่า ความรู้สึก ความไม่พอใจก็รู้ทันความไม่พอใจก็รู้ทัน รู้ไม่รู้ทัน สรุปแล้ว งานชิ้นนี้เป็นงานที่จะต้องอยู่อย่างนี้แล้วจ้ะ อยู่อย่างนี้ ไปตลอดชีวิตเราค่ะแล้วทีนี้ อ่าก็ก็ไม่ยินดีไม่ยินร้ายมันก็เป็นสุดของของการสอนถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นเรียนอะมหาวิทยาลัยอย่าง มหาวิทยาลัยโรงเรียนเนี้ยสถาบันเนี้ยสอนเนี่ยคือเขาจบแค่นี้เขาให้ไปประกาศแล้ว จ้ะอันนี้ก็มหาวิทยาลัยของพระพุทธเจ้าเหมือนกันพอถึงตรงนี้ท่านก็ไม่มีอะไรจะมาสอนเราแล้วเพราะว่ามันสิ้นสุดลงตรงนั้นแล้วเพราะนั้นสิ้นสุดลงตรงมัชฌิมาภาษาบาลีเราสิ้นสุดลงที่ อย่าอย่าอย่าเผลอพอใจอย่าเผลอไม่พอใจ อย่าอย่าเผลอตำหนิใครอย่าเผลอตำหนิ ชอบใครอย่างเงี้ยค่ะให้มองทุกคนที่ผิดก็คือกิเลสมันพาเป็นให้มองทุกคนว่าถูกก็เขา มีสติรู้เท่าทันความสร้างบารมีสิ่งที่เป็นทางธรรม อ่าเงี้ยก็ทั้งถูกทั้งผิดบุญของเขา ถูกก็บุญของเขาผิดก็กรรมของเขาเราต้องนี่แหละค่ะปัจจุบันค่ะ แม้แต่ตัวเราก็อย่าอย่าไปหลงพอใจอย่าหลงไม่พอใจ วันนี้ ทำไมแม่ถึงขอขอถามอย่างเดียวแต่ต้องทำบอกสองอย่างเพราะมันเป็นมันเป็นอารมณ์แบบเดียวกันออกจากใจทั้งทั้งปัจมัชฌิมาทั้งปัจจุบันธรรมค่ะ แต่เวลาเวลาไปฟังที่อื่นเราจะได้ถึง คนอื่นฟังไม่ออกแต่เราจะฟังออกค่ะ จ้าแต่เราจะฟังออก เวลาเขาพูดถึงมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางเราก็จะฟังออกเวลาเขาพูดถึงปัจจุบันธรรมเราก็ฟังออก จ้าทำไมถึงฟังออกก็เพราะก็เพราะว่าเราเราอธิบายจนจนใจเราเข้าใจแล้วจนมันเข้าไปหาจิตพอนึกว่าจิตเข้าใจแล้วทีเนี้ยไปฟังที่ไหนตีปัญหาแตกตีแตกหมดทำเพราะมันเป็นมันหมดแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ เข้าใจไหมบัดนี้เพราะว่าเอออย่างสุดท้ายอยู่กับปัจจุบันนะอยู่กับอยู่มัชฌิมามีความรู้มีความระวังระวังอย่าไปพอใจระวังอย่าไม่พอใจ อ่ะแต่ เมื่อกี้ว่าอัน ปฏิอันมัชฌิมาน่ะ อ่าเออไม่ใช่ปัจจุบันธรรมอ่ะ นะเออมันก็แก่กล้ามาจนไม่มีที่ไม่บอกเลยค่ะ จน เรียกว่า ชาวสถาบันนี้มามาหมดแค่นั้น คำสอนหมดแค่นั้นนี่ค่ะ สถาบันของพระพุทธเจ้านี่ค่ะสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม แต่เราตีว่าสติปัฏฐานสี่คือเอากายเป็นที่ตั้งแห่งงาน อันนี้เราด้วยนี่นี่พวกเราด้วยนี่ เออเอาเอาสติปัฏฐานสี่ไหมก็ก็เอาธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเป็นกรรมฐานที่ตั้งแห่งงานจ้ะแล้วที่ว่ากายเวทนาจิตธรรมก็คือพิจารณาเรื่องกายให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอันนี้เราของเราด้วยเนี่ยนะแล้วก็ เวทนาเวทนาคำว่าเวทนาสั้นๆเนี่ยก็คือความสุขและทุกข์ที่มนุษย์ทั้งโลกเสวยไง มันอยู่ในขันธ์ห้าไง กายเวทนาแล้วนะเออกายก็คือเราแยกกายจนให้ใจมันยอมรับว่าเป็นธาตุสีน้ำไฟแล้วเวทนาเราก็พิจารณาจนเห็นสุขและทุกข์นี่มาจากอนิจจังทุกขังอนิจจังทุกขังอนัตตามาจากเราเป็นคนทำทั้งดีทั้งชั่วมันเลยส่งผลมาทั้งดีทั้งสุขและทุกข์เราก็เลยเข้าเข้าภาษาย่อที่ท่านพ่อสอนไว้ในโลกว่ากายเวทนาอ่าทีนี้จิตแบบนี้อ่าวันนี้จิตท่านก็ท่านบอกนี่กายเวทนาจิตธรรมสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมอ่ะอืมนี่พอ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 มาถึงจิตแล้วนะกายเวทนาเรื่องจิตก็ก็ให้พิจารณาเรื่องจิตเหมือนกันพิจารณาเรื่องจิตทำไมก็จิตมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็จิตมันเป็นสิ่งที่เกิดเกิดมันเป็นจากธรรมชาติมันจิตมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่เป็นตัวอวิชชาจิตมันเกิดตั้งอยู่ไปจิตมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่เพราะนั้นท่านถึงบอกว่ากายเวทนาจิตธรรมอ่ะเออวันนั้นก็พิจารณาเรื่องจิตไม่เที่ยงไงจิตตั้งอยู่ต่อไปจิตเป็นอนิจจังจิตเป็นเป็นตัวรู้สมมุติรู้จิตเป็นธาตุรู้จิตเป็นจิตไม่ใช่ผู้ที่จะเป็นธรรมอ่ะเออมันยังเป็นธรรมชาติอยู่มันยังทำโลกุตตรธรรมอยู่แล้วก็พิจารณาว่าพิจารณาเรื่องจิตแก้ไขจิตให้จิตเป็นจิตเป็นเป็นธรรม เป็นธรรมโลโลกุตระเพราะจิตมันเป็นธรรมโลกิยะ อันนี้คำย่อๆของท่านพ่อดีนี่ แล้วเป็นนี้กายเวทนาจิตธรรมมัน ธรรมก็แปลว่า เอาธรรมทั้งหลายทั้งปวงมาจัดการกับ รูปกาย ที่เป็นธาตุสีน้ำไฟเอามาจัดการกับ เวทนาสุขและทุกข์ที่ใจแล้วเอาธรรมมาจัดการกับ จิตจิตที่เป็นตัวตัวแสบ จิตที่เป็นธาตุรู้จิตที่เป็นรู้แต่ธรรมชาติ นี่ไงแม่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆว่า เรียน เรียนเข้าใจทำโจทย์ ได้แบบแบบหนึ่งแต่ที่เขารายงานมาละเอียดมากและชี้แจงร่างกายไปทั้งหมดเลยหูตาปากปากคอจมูกไปหมดเลย อากระเพาะอาหารในลำไส้ไปหมดเลยค่ะเออลูก สายตาจมูกอะไรไล่ไปหมดนี่แหละว่าคำว่ากายเวทนาค่ะกายเวทนาจิตธรรมเขาไล่ไปยาวบึดเลย แต่แม่แยกเป็นตัวตัว นะ เออส่วนแล้วก็ อ๋อแม่ยกตัวอย่างให้ฟังเราไม่ได้ล้มล้มล้างใครแล้วเราไม่ได้ทับถมใคร แม่กำลังยกตัวอย่างว่า แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่โลกจะจะได้เข้าถึง จะได้รู้จะได้ชนะมันสักทีล่ะ มีแต่ภาษาย่อนะจ๊ะเออเออเออ ก็ท่านพ่อไม่ได้พูดว่ากายเวทนาจิต ธรรมเฉยๆไหม ท่านพูดคำหน้าแล้วก่อนนี้ว่า เออ สติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่ตีอันนี้ก่อนนะ แล้วก็กายเวทนาจิตธรรม เนี่ยแม่แม่ยอมว่าแม่ย้ำจ้ะสติปัฏฐานสี่สรุปแล้วตั้งสติ นะ เอาธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเป็นฐานเป็นกรรมฐานแล้วก็ทำงานทำงาน แทง ธาตุสี่ลงสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาท่านถึงว่าสติปัฏฐานสี่ ก็ให้ให้พิจารณากายเนี่ยรูปรูปที่เป็นธาตุสี่น้ำไฟเนี่ยนะสติปัฏฐานสี่กายเนี่ยแล้วก็พิจารณาเรื่องแม่แม่ยอมรับว่าแม่เล่ารอบสองแล้วบอกว่านะไม่ใช่ไม่รู้นะเออเราย้ำให้ไว้เฉยก็อยากอยากจะฝากไว้ในโลกไม่ใช่เหรอแล้วก็เลยเอาตัวอย่างมา แล้วทีนี้ใครจะอธิบายไงก็ช่างแต่เขาอธิบายไม่ผิดนี่อธิบายถูกแต่มันมันไม่ตรงตรงกับโจทย์ในนาเออแม่ตีโจทย์อย่างนี้ เชื่อไหมญาติธรรมเขาก็บอกเออเขาอยู่มาตั้งยี่สิบปีเขายังไม่รู้ความหมายที่ท่านพ่อเทศว่ากายเวทนาจิตธรรมแล้วไม่ใช่ไม่รู้ความหมายว่าสติปัฏฐานสี่แต่ก็ฟังมาท่านก็ให้อยู่ อยู่กับเรื่องกายสอนให้ดำเนิน นี่แหละพิจารณาปัจนาเกี่ยวกับรูปเรื่องกับการดูแลหรือก็วิปัสสนาเกี่ยวกับ พิจารณารูปตัวเรานี่แหละเนี่ย เขาก็เรียกว่าแต่เขาเขาเขาก็แปลได้ยังไงเอานะแปลว่า เอาเห็นไหมล่ะว่าจิตมันเป็นธาตุรู้ไหมล่ะทั้งทั้งที่เขาเขาฟังมาไม่รู้เท่าไหร่แต่เขาใจได้เข้าใจได้อีกแบบนึง แต่ทั้งทั้งที่ผู้ที่บอกก็คงคนเดียวกันคือท่านพ่อนี่ค่ะ เนี่ยแต่ทีนี้ไปถามใครล่ะบัดนี้ พอดีแม่ก็มีมีโอกาสท่านพระธรรมจัดสรร เขาเข้าใจได้อะเพราะนั้นนี่คือเป็นเครื่องยืนยันว่าจิตเป็นธาตุรู้ไหมล่ะว่าเราอธิบายแบบเมื่อกี้แหละค่ะเขาบอกโอ้เพิ่งรู้นะอายุยี่สิบปีที่อยู่ที่นี่เพิ่งจะรู้เรื่องว่าที่ท่านพ่อที่ท่านพ่อพูดคำว่าเออสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมก็ได้ยินมายี่สิบปีแต่ไม่ไม่เข้าใจความหมาย แม่ก็เลยแยกแยะแบบเมื่อกี้ค่ะ แล้วแม่ไปเจอที่นักนักสอนคนจนลูกศิษย์เป็นไม่รู้เท่าไหร่และระดับปริ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นักทำเอกธรรมดานะปริญญาอะไรเนี่ยที่เหมือนเรียนจบเหมือนพระเลยนะ มีนะมีมีผู้ที่เรียนจบระดับพระมีค่ะ เรียนเรียนปริยัติแหม จ้านั่นแหละเรื่องของเรื่องคนหนูถามเรื่องนี้แม่ก็แถมเรื่องนี้ให้เฉยๆว่า เมื่อไหร่เราจะเข้าใจได้ถ้าถ้าเราไม่จัดการกับกับกิเลส อวิชชาเอ่อที่ที่เป็นภาษาแล้วที่เราปล่อยวางให้จิตมัน มันวางธรรมชาติได้อะมันก็เลยรู้เหนือธรรมชาตินะคะ ปกติพวกเราเนี่ยรู้แต่เรื่องของธรรมชาติอ่ะทีนี้พอเรา เอาเอาทำลายกองทัพอ่ะดับรูปไปได้เราไม่ยินดีในรูปเราม้างกายนั่นแหละเราผ่านฐานรูปได้จิตมันก็เปลี่ยนมาทีมันก็เอา มันก็เลยรู้อีกคนละแบบ อืมทั้งทั้งที่มันรู้นั่นแหละแต่มันรู้ไม่ใช่มันรู้สิ่งที่เกิดขึ้นได้เหนือไปนี่ถึงพูดคำนี้ไง แต่พอมันยกจิตมาถึงนี้มันเลยรู้รู้สิ่งที่จริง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 แต่จริงแค่ไหนเราก็ทำฐานต่อไป ทำขั้นต่อไปท่านนามธรรมเราถึงต้องมาพิจารณาเรื่องเวทนาสุขทุกข์สัญญาความจำสังขารตัวบุคลิกตัวปรุงวิญญาณตัวรับรู้แน่ เราถึงต้องมาทำตัวนี้อีกทีละตัวละตัวตัวแล้วก็มาดับกามราคะอีกนี่แล้วจิตมันก็ยกยกขึ้นมาอีกจิตมันก็มันเลยรู้ความจริงความจริงแล้วนี้จิตมันรู้แจ้งเลยบัดนี้ รู้เกินจิตไปไม่มีบัดรู้โอ้โห ทีนี้ที่มันรู้มันจะจริงจริงหมดเมื่อก่อนมันรู้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงแม่ก็พูดบ่อยๆได้ล่ะ แต่ทีนี้มันรู้ความจริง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 มันรู้จากอะไรรู้จากการ ทำทำความเข้าใจโจทย์แล้วก็ทำงาน ทำงานตามตามขั้นตอนจ้ะพวกเราทำตามขั้นตอนค่ะแม่ถึงได้บอกว่าอย่าอย่าไป อย่าไปรีบร้อนอย่าไปตะกะ อืมท่านท่านอย่าอย่าไปทิ้งงานขั้นพื้นฐานตั้งแต่ศีลนะนะตั้งแต่สมาธินะคะ แล้วก็ตั้งแต่ลงมือ อ่าไม่ยินดีในให้รู้เรื่องธาตุสี่ดินน้ำไฟ รูปกายเราเนี้ยเราก็ให้รู้เท่าทัน ขันธ์ห้าที่มันมีอาการ สุขและทุกข์เนี่ยแล้วก็มีอาการสัญญาความจำได้เนี่ยมีอาการสังขารตัวคิดปรุงมีอาการวิญญาณตัวรับรู้เนี่ยเรามีใจเป็นตัวเป็นตัวเหตุตัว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  ตัวการใหญ่ที่ที่หลงโลกอะ จ้า มันได้เป็นใหญ่เป็นประธานแต่มันเป็นตัวการที่ตัวตัวการใหญ่หลงโลกมันเป็นตัวหลงโลกเป็นเป็นตัวที่เป็นตัวผิดซะเอง จ้าแต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นตัวที่ต้องการพระธรรมเข้ามาแก้ไขเองโดยที่มันไม่รู้ตัวว่าน่ะมาแก้ไขที่แก้ไขใครแก้ไขตัวเองนะน่ะ แต่มันมันก็มันถึง ก็มันมีของเก่าเนาะเพราะนั้นโลกใบนี้ตราบใดที่มีพระพุทธศาสนาอยู่ก็ผู้ที่ศึกษา ถึงจะถึงจะมีน้อยแต่ถ้าท่านรู้ความจริงแล้วถ้าเราศึกษาต่อมันก็จะ มันก็จะเพิ่มปริมาณผู้ผู้รู้ความจริงมันก็จะเท่ากับได้ถวายงานเท่ากับได้รับใช้พระศาสนาเท่ากับเอาคำสอนพระเจ้า ให้ให้ให้สืบไว้ เพราะว่า เพราะพิสูจน์แค่ว่า ว่าที่เรา พูดอย่างนี้ไม่รู้จะเอาอะไรมายืนยันเอายืนยันอย่างนี้ไงก็บอกแล้วไงกูจะตายแสนครั้งเป็นล้านล้านครั้งกูก็ยอมตายซะตามเพราะสิ่งที่กูพูดว่ากูรู้จากพุทธเจ้าเนี่ยแล้วกูขอบคุณท่านเนี่ยแล้วกูศรัทธาท่านเนี่ยแล้วกูรักเทิดทูนบูชาท่านเนี่ยนี่นี่คือเครื่องพิสูจน์ว่าจิตเราเปลี่ยนแบบนั้นแล้วทีนี้ของในโลกในโลกทั้งโลกนี่มันจะมีค่าขนาดมหาศาลจนรวมหมดโลกนี่กูก็ไม่เอา เพราะถ้ากูรู้ความจริงคำสอนแล้วนั่นแหละค่ะข้อพิสูจน์ว่าเราเราเข้าใจ เราเข้าใจคำสอนนะ แล้วจิตเราก็ไม่เอาสิ่งที่ที่ที่ใช้ได้ชั่วคราวแล้วก็สิ่งที่ที่เกิดดับเกิดดับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเดี๋ยวไปแล้วสิ่งที่สมมุติแต่ก็ได้เสวยตามนั้น แต่เสวยตามนั้น จริงเลยแต่ว่ามันหมดระยะหมดโอกาสหมดภพภูมิที่ที่ที่ดี ชั่วก็ ก็ใช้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 เสร็จแล้ว รับรับผลเสร็จแล้วมันก็หมดอีก อ่าก็เหมือนนักโทษติดคุกอ่ะ อันนี้ติดกี่ปีเนี่ยติดกี่ปีเนี่ยมันก็หมดมันก็ต้องไปทำผิดก็ติดอีก แต่ของของที่ที่ว่าเนี่ยที่ช่วยจิตให้ออกจากธรรมชาติเนี่ย ยกออกมาสิยกออกมาทีละอย่างละอย่างสิหลุดไปทีละอย่างหลุดไปทีละอย่างทีนี้มันก็อะไรเกิดขึ้นล่ะโอ้โห มันบอกแล้วในโลกใบนี้ เหนือจิตดีอะไรพิเศษกว่าจิตไปไม่มี ท่านถึงใช้พ่อแม่อาจารย์ถึงเรียกว่า จิตเป็นธรรมทั้งแท่ง เอาทีแรกจิตเป็นกิเลสมหากิเลสโอ้โหตัวเหตุตัวร้ายตัวตัวโห ตัวที่มันจะทำร้ายมนุษย์ให้ไม่ต้องไปไหนเลยเอาพออยู่ๆจิตเป็นธรรมทั้งแท่งมาเนี่ย แล้วอยู่ๆว่าจิตสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้อะไรนะ ผ่องใสจิตสะอาดผ่องใส เข้าสู่บริสุทธิ์จิตสะอาดผ่องใสบริสุทธิ์ถึงขั้นบริสุทธิ์นะ จิตสะอาดผ่องใสถึงขั้นบริสุทธิ์ แต่พอมันมันบริสุทธิ์แล้วเนี้ย เพราะมันเป็นคนรู้แจ้งโลกอยู่แล้วไงจ้ะ ในวันนั้นแล้วจิตมนุษย์มาจากโลกป่ะนี่จิตมนุษย์มาจากธรรมชาติป่ะนี่แล้วทำไมธรรมนุษย์มนุษย์คิดอะไรท่านจะจิตดวงนั้นจะไม่รู้ป่ะนี่ จ้ะมึงพูดกับมากี่มึงพูดกับกูเนี่ยมึงกูกูตามฟังอยู่เนี่ย ตรงไหนมึงพูดขังไว้ตรงไหนมึงยักไว้ตรงไหนมึงมึงพูดไม่หมดตรงไหนมีความผิดแล้วมึงปกไว้เนี่ยกูรู้หมดเลยเนี่ยจิตมันรู้หมดเลยนะ จ้าถึงบอกแต่ต้องให้มันพูดนะ ถ้ามันไม่พูดไม่รู้เหมือนกันนะ ท่านรู้ว่ามันเปิดจิตจ้า ถ้าพวกไม่เปิดจิตอ่านเขาไม่ได้นะเออบอกกันนะ เพราะนั้นต้องต้องต้องให้เขาคุยต้องให้เขาพูด แล้วถ้าเปิดจิตแล้วทีนี้เห็นแล้วบัดนี้เหมือนเปิดประตูบ้านนะคะ ถ้าเปิดประตูบ้านเราก็เข้าไปบ้านเขาได้ ถ้าเองไม่เปิดประตูบ้านเราก็เห็นอยู่ข้างนอกก็รู้แต่ว่าเขาอยู่ในบ้าน ต่างเป็นแบบนี้แหละค่ะถึงว่าจิตเป็นรู้รู้จิตรู้เรื่องของจิตของโลกโลกโลกมนุษย์ทั้งโลกก็จริงแต่เขาต้องเราต้องเปิดเขา เปิดเขาต้องเขาต้องสนทนาค่ะ ถ้าเขาไม่สนทนา ไม่ได้ไม่รู้ค่ะพอสนทนามาทีจับได้ทุกตัวเลยนะตัวไหนจริงตัวไหนเท็จตัวไหนแท้ตัวไหนกี่เปอร์เซ็นต์ตัวไหนมึงยักยอกไว้ตัวไหนมึง เอ่อปกปิดไว้โอ้มันสุดยอดเลยค่ะ ว้ายถามสั้นๆพูดซะยาวเลยเอวังดีกว่าเหนื่อยเว้ย ลูกหลาน
กราบสาธุค่ะอาจารย์แม่